สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ชาแนลอร่อยจังก็มาชวนเพื่อนๆทำยำข้าวโพดไส้กรอกรมควันแซ่บๆทานกันนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาทำทานกันนะครับทำไม่ยากครับ เรามาเริ่มทำกันเลยขั้นตอนแรกเรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนครับผมใช้หอมแขกนะครับ2หัวนะครับปอกเปลือกแล้วก็ซอยเตรียมไว้ครับเพื่อนๆ ต่อไปผมใช้ข้าวโพดต้มนะครับ1ฝักนะครับ เราจะหั่นเอาแต่เมล็ดนะครับเพื่อนๆหั่นตามนี้เลยนะครับ ผมจะใช้ทั้งฝักนะครับเพื่อนๆ ก็ หั่นเตรียมไว้เลยครับ ต่อไปมะเขือเทศนะครับผมจะผ่า 4นะครับผมจะใช้4ลูกนะครับเพื่อนๆก็หั่น ผมจะหั่นประมาณนี้เลยครับ หั่นเตรียมไว้เลยครับผม ต่อไปขึ้นช่ายนะครับผมใช้ประมาณ3ต้นนะครับล้างทำความสะอาดแล้วเราก็ หั่นเตรียมไว้ครับ ต่อไปไส้กรอกรมควันนะครับผมใช้4ชิ้นนะครับ ก็ยี่ห้อไหนเพื่อนๆก็เลือกตามใจชอบได้เลยผมจะหั่น2แบบนะครับ หนึ่งก็คือหั่นแบบนี้นะครับแบบเฉียงนะครับ2ก็จะหั่นเป็นท่อนๆลักษณะนี้ครับเพื่อนๆ ผมใช้ทั้งหมด4ชิ้นหั่นเตรียมไว้เลยตรงนี้ผมนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมเตรียมพริกจินดาแดง12เม็ดกระเทียมไทยอีก2ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อไปก็จะทำการปั่นนะครับผมจะใช้เครื่องปั่นนะครับเพื่อนๆก็จะใส่พริกลงไป12เม็ดนะครับ กระเทียม2ช้อนโต๊ะนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้ ครกโขกเอาก็ได้เหมือนกันนะครับในขั้นตอนนี้นะครับ ทำการปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ สำหรับพริกเพื่อนๆจะใช้พริกเม็ดผสมลง พริกเม็ดสีเขียวผสมลงไปด้วยก็ได้นะครับตรงนี้ก็ ผมก็ได้เรียบร้อยแล้วสำหรับพริกกระเทียมปั่นนะครับ ต่อไปเรามาทำการ ผสมเครื่องปรุงกันครับ ผมใช้น้ำปลา4ช้อนโต๊ะครับ ตรงนี้ผมจะ มะนาวอีก4ช้อนโต๊ะนะครับ ในส่วนผสมนี้ผมจะใช้ประมาณ สำหรับ1ที่นะครับประมาณ1จานนะครับเพื่อนๆตามด้วยน้ำกระเทียมดอง4ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปครับ แล้วก็น้ำตาลทรายอีก2ช้อนโต๊ะนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้เหมือนกันนะครับ ทำการคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับคนให้น้ำตาลทรายของเราละลาย ให้หมดก่อนนะครับเพื่อนๆ ในอัตราส่วนผสมตรงนี้นะครับเพื่อนๆชิมรสชาติดูถ้า ไม่พอหรือว่าขาด ตกบกพร่อง ตรงไหนก็สามารถเพิ่มเติมหรือลดได้นะครับต่อไปผมใส่ไส้กรอกที่ หั่นเตรียมไว้นะครับไส้กรอกนี้เราอุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ต่อไปข้าวโพดครับข้าวโพดต้มที่เราหั่นไว้เตรียมไว้ครับใส่ลงไปครับ ผมใช้ข้าวโพดต้ม1ฝักนะครับ ตามด้วย หอมแขก2หัวนะครับแล้วก็มะเขือเทศอีก4ลูกนะครับเพื่อนๆ ใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ แล้วก็สุดท้ายขึ้นช่ายที่เราซอยที่เราหั่นเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไป ทำการคนคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับยำข้าวโพดไส้กรอกรมควันอร่อยๆนะครับต่อไปเราก็ทำการตักเสิร์ฟเตรียมรับประทานได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับสีสันหน้าตาน่ารับประทานมากนะครับเพื่อนๆก็ ลองเอาไปทำทานกันนะครับ สำหรับไส้กรอกเพื่อนๆชอบแบบไหนยี่ห้อไหนก็ให้เลือกตามใจชอบได้เลยนะครับ เราก็ได้แล้วครับนี่ครับสีสันน่ารับประทานมากครับเพื่อนๆ ก็ลองเอาไปทำทานกันนะครับ สำหรับส่วนผสมทั้งหมดผมก็ลงไว้ในส่วนของใต้คลิปนะครับในช่วงคำอธิบายนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปเปิดดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ